สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โชคดี เด็กวัดห้ามไว้ทัน เด็กวัดเห็นพระเดินดุ่มๆค่ำๆมืดๆ จึงเข้าไปถามว่าทำอะไร หลวงน้าตอบทันควัน เด็กวัดเห็นพระเดินดุ่มๆค่ำๆมืดๆ จึงเข้าไปถามว่าทำอะไร หลวงน้าตอบทันควัน งานนี้ทำเอาฮาลั่นวัดกับกุฏิแทบไม่ทัน เรียกว่าเป็นคลิปดังชั่วข้ามคืนเลยทีเดียว เด็กวัดสำโรงใต้ถ่ายคลิป ขณะที่ขับรถจักรยานยนต์ไปทำธุระข้างนอกกำลังจะขับเข้าที่วัด พอเข้าสู่ประตูวัดมาก็เห็นพระลูกวัดกำลังเดินออกซุ้มประตูวัด โดยสะพายบาตรไปด้วย จึงได้ถามว่ากำลังจะไปไหน ก่อนที่พระจะตอบว่าออกไปบิณฑบาตทางด้านเด็กวัดจึงได้บอกว่ายังไม่ถึงเวลาบิณฑบาตเพราะเพิ่ง สองทุ่มครึ่ง ทางพระถึงกับทำหน้างงๆ ไม่เชื่อจึงได้ดูเวลาสรุปเพิ่ง สองทุ่มครึ่ง เกือบ 3 ทุ่ม พระจึงเขินๆและรีบเดินกลับเข้ากุฏิโดยทันที ทราบต่อมาว่าพระรูปดังกล่าวคือพระกมลเล่าว่า เมื่อวันที่ผ่านมาอาตมาได้ทำงานภายในเชื่อมชั้นเหล็กและทาสีทั้งวัน และอาตมาเลิกงานประมาณ 18 นาฬิกาจึงได้ขึ้นกุฏิจำวัดและมาสะดุ้งตื่นนึกว่าตี 5แล้วจึงได้รีบห่มจีวรคว้าบาตรและย่ามเพื่อจะออกไปบิณฑบาตกลัวญาติโยมใส่บาตรจะรอนาน พออาตมาเดินออกมาจากกุฏิเดินไปประมาณเกือบถึงซุ้มประตูวัดก็มีนายดนัยขับรถจักรยานยนต์เข้ามาในวัดและจอดรถถามอาตมาว่าจะไปไหนหลวงน้าจะไปไหนอาตมาเลยรีบตอบไปว่ารีบไปบิณฑบาตเดี๋ยวญาติโยมจะรอ ส่วนนายดนัยเด็กวัดหัวเราะหลังจากที่อาตมาตอบไปแล้วบอกกลับมาว่าหลวงน้านี่เพิ่ง 2 ทุ่มกว่าเองตอนแรกอาตมาก็ไม่เชื่อจึงถามซ้ำและดูเวลาถึงกับตกใจ อ้าวเพิ่งจะ2 หรือ 3 ทุ่มเองอาตมาจึงรีบเดินกลับกุฏิโดยทันที ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ